เมื่อหนึ่งร้อยปีนี้ ชนเผ่าเมืองอเมซอน และนักเดินเรือสินค้า เริ่มมีการจับลูกนกป่าออกมาขาย และนำมาเพาะพันธุ์ในกรงเลี้ยงได้สำเร็จ และนกที่ได้รับความนิยมเลี้ยงมาอันดับต้นๆในโลกก็คือ นกแก้วมาคอสีฟ้าเหลือง Blue and Yellow Macaw หรือที่คนไทยเรียกว่าบลูโก เจ้านกแก้วบลูโก มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ลักษณะภายนอกจัดอยู่ในกลุ่มนกแก้วขนาดใหญ่ มีความยาวตั้งแต่หัวถึงปลายหางประมาณ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบห้า เซนติเมตร โดยมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย กรัม มีขนสีฟ้าเข้ม มีแถบสีเหลืองอมทอง บริเวณลำตัว มีหางยาว มีปากขนาดใหญ่สีดำ มีแถบสีขาวบนใบหน้า แต่ละข้างของส่วนหัวสลับกัน แถบขนาดเล็กสีดำ แต่ละตัวมีลักษณะภายนอกที่คล้ายคลึงกันมาก และมีแถบบนลำคอสีฟ้า ลักษณะกว้างโดยมีลวดลายสีเหลืองภายในแต่ละข้างของลำคอ ส่วนหลังและปีกมีสีฟ้าท้องมีสีเหลือง ส่วนบนหัวของมันมีสีเขียว รวมไปถึงหน้าอกจะมีสีส้มอมเหลือง และปากลำคอ และขาจะมีสีดำ ส่วนดวงตาจะมีสีเหลืองนะ และเดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมกัน Blue and Gold Macaw จะเป็นนกแก้วที่มีเสียงร้องดัง และมักเลือกที่จะทำรังตามโพรงไม้ใหญ่ๆ โดยใช้วิธีแทะหรือขุดโพรงไม้จำพวกไม้เนื้ออ่อนต่างๆ หรืออาจเลือกใช้โพรงไม้เก่า Blue and Gold Macaw เวลาออกหากินหรือหาอาหารจะบินกันเป็นกลุ่มประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัว เป็นนกที่ต้องการความใส่ใจจากเจ้าของเป็นอย่างมากนะ และมักจะเรียกร้องความสนใจจากเจ้าของอยู่เสมอ ซึ่งโดยข้อดีของมันน่ะนะ จะมีความฉลาดและรักเจ้าของ ฝึกฝนง่าย มีนิสัยซุกซน เชื่อง สามารถบินอิสระได้ดีอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะเพื่อนๆ ส่วนข้อเสียก็คือชอบเล่นแรงและร้องเสียงดัง เจ้ามาคอจึงไม่เหมาะสำหรับคนที่พักอาศัยอยู่ในหอพัก อพาร์ตเมนต์ คอนโด หรือหมู่บ้านที่แออัด เพราะมันอาจทำให้เพื่อนๆนั้นมีปัญหากับป้าข้างบ้านได้เลยทีเดียว และการที่มาคอต้องห่างจากเจ้าของมานาน อาจทำให้มาคอมีอาการเหงาหรือเครียด ไม่กินอาหาร และถ้ามาคอมีความเครียดมากเกินไป จะทำให้เขานั้นถอนขนตัวเองก็เป็นได้นะ และเดี๋ยวเรามาดูการเลือกซื้อกันบ้าง แนะนำให้ซื้อตั้งแต่เด็กๆนะเพื่อนๆ เราจะรับรู้ได้เลยว่าเจ้านกน้อยมีความอ่อนโยนและเชื่องมากๆ ถ้าถามพี่ก้า พี่ขอแนะนำน้องๆ ควรซื้อลูกนกในช่วงไซส์ขนพายหรือขนพู่กัน และฝึกให้เชื่อง โดยนกช่วงอายุนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสที่นกจะรอดชีวิตสูง และอีกข้อ ถ้าใครมีประสบการณ์ก็สามารถซื้อไซส์ขนหนามหรือขนหลอดมาเลี้ยงก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เลย ส่วนเรื่องราคา นกแก้วบลูโกลราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทถึง ห้าหมื่นสองพัน บาทนะ ขึ้นอยู่กับร้านด้วยนะครับ
และบลูโกกินอาหารอะไรหรอพี่ก้า
สามารถแบ่งอาหารได้เป็นสองระดับก็คือ อาหารลูกนก ควรเป็นอาหารสำหรับลูกนกโดยเฉพาะ แบรนด์ที่นิยมก็อย่างเช่น นูที่เบิร์ด เอ สิบเก้า และเพื่อนๆ ควรป้อนปริมาณอาหารให้เหมาะสมต่อความต้องการของนก เช่น นกน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ป้อน สิบมิลลิลิตร หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักตัว และเราควรวัดอุณหภูมิก่อนป้อนอาหารให้เหมาะสม โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิทุกครั้ง รวมไปถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมจะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการป้อนอาหารที่เย็นและร้อนจนเกินไป จนทำให้ระบบการย่อยของลูกนกมีปัญหา โดยอุปกรณ์ก็จะมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ช้อนป้อน หรือไซลิง แต่ใครใช้ไส้ไก่ป้อนระวังมันจะหลุดเข้ากระเพาะนะ พี่ก้าไม่แนะนำ รวมไปถึงอีกชนิดหนึ่งก็คือท่อป้อน ก็นิยมไม่แพ้กัน และพอเราป้อนเสร็จใช่ไหม น้องๆอย่าลืมกกไฟให้ความอบอุ่นลูกนกตลอดการป้อนนะ แนะนำให้อยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส หรือมากกว่านี้ ตามความเหมาะสมของอายุของนก ส่วนเรื่องอาหารตอนโต นกแก้วบลูโกส่วนใหญ่ มักจะกินเมล็ดพืช ถั่ว และผลไม้ต่างๆ โดยการใช้ปากที่แข็งแรงในการแกะเปลือกถั่ว และบดเมล็ดพืชในบางครั้ง พวกมันมักจะกินดินเหนียวด้วยนะ ที่พบในชายฝั่งแม่น้ำ แต่ถ้านกที่เลี้ยงเราสามารถให้ได้ช่วงเช้า ในแต่ละเช้าเราจะให้น้ำสะอาดและให้อาหารเป็นผักและผลไม้ รวมไปถึงเมล็ดรากงอก ส่วนช่วงบ่ายเราจะเปลี่ยนน้ำและให้มิกซีดหรืออาหารเม็ดนะเพื่อนๆ
แล้ววัยเจริญพันธุ์ล่ะพี่ก้า
นกแก้วบลูโกลมาคอมีการเจริญเติบโตที่เมื่ออายุได้ สามถึงสี่ ปี ฤดูผสมพันธุ์จะเกิดขึ้นเมื่อนกชนิดนี้มีอายุได้หนึ่งปีครึ่ง และพวกมันจะผสมพันธุ์ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปี และมีการสร้างรังบนต้นไม้สูง ซึ่งส่วนใหญ่นะจะอาศัยอยู่ในโพรงไม้ที่สัตว์ตัวอื่นสร้างขึ้น ตัวเมียจะมีการวางไข่ สองถึงสี่ ฟอง และมักจะฟักไข่ภายใน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วัน โดยในช่วงแรกลูกนกจะยังมองไม่เห็นและไร้ขน แต่หลังจาก สิบ วันผ่านไป ลูกนกจะเริ่มมีขนงอกออกมา และภายใน สาม เดือน ลูกนกจะเริ่มมีปีกและสามารถบินได้ และเรามาดูกรงสำหรับเพาะพันธุ์กัน บลูโกลมาคอเป็นนกที่แข็งแรง มันต้องการกรงที่ค่อนข้างใหญ่ ขนาดกรงที่ดีจะแนะนำนั้นเป็นกรงลอย กว้างคูณยาวคูณสูงนะ ก็คือ หนึ่งจุดสอง เมตร คูณ หก เมตร คูณ สองจุดสี่ เมตร คูณ สองจุดสี่ เมตร แต่ถ้าได้ยาวถึง แปด เมตร จะเป็นการดีมากๆ ส่วนกรงที่ตั้งพื้นแนะนำให้อยู่ในช่วง กว้างคูณยาวคูณสูงนะเพื่อนๆ แปดคูณสองจุดสี่ คูณ สองจุดสี่ เมตรนะเพื่อนๆ ทั้งและสุดท้ายใครที่คิดจะเลี้ยงสัตว์ควรให้แน่ใจนะ ว่าเรามีเวลามากพอให้เขานะ รวมไปถึงค่ารักษาน้องอีกด้วย มาถึงตรงนี้เพื่อนๆ คงได้ความรู้พื้นฐานและได้รู้จักนกแก้วบลูโกลมาคอเพิ่มมากขึ้นไม่มากก็น้อย อาจจะกัดบ้างดื้อบ้าง อย่าโกรธเจ้านกเลยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก้าด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม